ซึ่งนายกอนุทินครับมีการเสนอแนวทางความมั่นคงทั้งสามด้าน การเงินดิจิทัลและความมั่นคงของมนุษย์ ขับเคลื่อนความร่วมมืออาเซียนบวกสามครับ ภารกิจวันที่สองในการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียของนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เริ่มด้วยการกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมสุดยอดอาเซียนสาธารณรัฐเกาหลีครั้งที่ ยี่สิบหก โดยได้แสดงความมุ่งมั่นต่อความร่วมมือทางการเมือง เพื่อรับมือกับภัยคุกคามด้านความมั่นคงรูปแบบใหม่ และความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับสาธารณรัฐเกาหลีในการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจัง ส่วนการประชุมสุดยอดอาเซียนบวกสาม เสนอแนวทางความมั่นคง สาม ด้านครับ ได้แก่การเงิน ดิจิทัล และความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อขับเคลื่อนความร่วมมืออาเซียนบวกสาม เสริมความเข้มแข็งให้อาเซียนและพันธมิตรเอเชียตะวันออก จีน สาธารณรัฐเกาหลี และญี่ปุ่น รวมถึงเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมร่วมกับจีน ญี่ปุ่น และสาธารณรัฐเกาหลี เพื่อปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้เป็นรูปธรรมและจริงจัง นอกจากนี้ยังพบหารือกับรองประธานธนาคารโลก ประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก ที่พร้อมสนับสนุนไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมประจำปีของธนาคารโลก และกองทุนการเงินระหว่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กรุงเทพมหานคร
โดยนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าจะเป็นเวทีส่งเสริมบทบาทและศักยภาพเศรษฐกิจของไทย และขอให้เร่งรัดการอนุมัติโครงการก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะลันตา และโครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นโครงการพื้นฐานที่สำคัญ ส่วนการพบปะหารือกับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ได้เชิญชวนให้ภาคเอกชนสิงคโปร์เข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง ขณะที่การหารือกับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามได้เชิญชวนเวียดนามมาร่วมมือกันในฐานะพันธมิตรแทนการเป็นคู่แข่งขันและภารกิจ พบปะหารือกับนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ นายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมความร่วมมือด้านการค้าระหว่างไทยนิวซีแลนด์โดยเฉพาะการค้าสินค้าเกษตรที่เติบโตขึ้นถึงสามเท่าในรอบ ยี่สิบ ปี พร้อมทั้งเสนอให้นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์พิจารณาซื้อข้าวหอมมะลิจากประเทศไทยที่มีคุณภาพสูงเพิ่มขึ้น
เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับการร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนนี้ถือว่าได้ไปเปิดเวทีนะฮะอาเซียนมีการหาความร่วมมือจากประเทศต่างๆเข้ามาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ และดิฉันเชื่อเหลือเกินนะคะว่าในอนาคตจะมีประเทศคู่ค้านะคะที่ซื้อผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพจากประเทศไทยเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ